Win solo trip ซีซั่นหนึ่ง โย่สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win solo trip ในคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆเลยนะครับในตัวเมืองจังหวัดระยองและตอนนี้ก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับไปดูกัน ในขณะนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของศาลหลักเมืองในตัวเมืองของจังหวัดระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วในบริเวณนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆเลยของจังหวัดระยองเพราะว่าศาลหลักเมืองนั้นถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าสำคัญมากๆเลยแล้วก็เป็นแหล่งศรัทธาของชุมชนในจังหวัดระยองเป็นอย่างมากสำหรับใครที่ต้องการมาก็สามารถมาได้เลย เอาละครับท่านผู้ชมในตอนนี้ผมได้เข้ามาภายในของอาณาเขตศาลหลักเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่นะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมของบริเวณศาลหลักเมืองครับผม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบทสวดขอพรนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาขอพรก็มากันได้ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของโซนเอาไว้สำหรับบูชาสำหรับใครที่ต้องการจะมากราบไหว้บูชาต้องการนำผลไม้มาไหว้หรืออาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำเขียวน้ำแดงน้ำอัดลมหรือแม้กระทั่งพวกเกี่ยวกับขนมแล้วก็พวกผลไม้ต่างๆก็สามารถนำมากราบไหว้บูชาได้เลยนะครับรับรองท่านผู้ชมก็อาจจะพบกับสิ่งที่แบบว่าดีๆอย่างแน่นอน ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของศาลหลักเมืองจังหวัดระยองนะครับก็จะเป็นตัวของอาคารเสาหลักเมืองเลยจะเห็นได้ว่าก็จะเป็นการตกแต่งสไตล์แบบไทยๆเลยนะครับจะเน้นด้วยสีเหลืองทองแล้วก็สีแดงแล้วก็มีทั้งสีน้ำตาลด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอก็สามารถมาได้เลยรับรองท่านผู้ชมต้องถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนเพราะว่าสถาปัตยกรรมสวยมากก็จะมีป้ายคำว่าศาลหลักเมืองระยองนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมครับผม โซนถัดไปนะครับก็จะเป็นบริเวณของโซนรูปปั้นโดยโซนรูปปั้นก็จะมีทั้งไก่ทั้งเป็นพ่อไก่แม่ไก่แล้วก็ลูกไก่เป็นไก่นำโชคนะครับโดยจะมีทั้งสองสีก็จะเป็นสีทองแล้วก็สีเงินโดยไก่นะครับก็จะมีสีที่สวยงามมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเงิน ส่วนอันถัดไปก็จะเป็นสีทองก็สวยงามมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบก็มาดูกันได้แล้วก็จะมีทั้งม้าสีขาวแล้วก็มีช้างด้วยนะครับสวยงามมากๆใครที่ชอบถ่ายรูปก็มาถ่ายได้ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปในตัวอาคารกันก็ไปดูกันเลย นี่นะครับก็จะเป็นตัวอาคารของศาลหลักเมืองจังหวัดระยองก็จะเป็นประมาณนี้เลยโดยภายในอาคารนะครับก็จะมีเสาหลักเมืองนะครับเป็นเสาสีทองแล้วก็ผูกด้วยผ้าสีต่างๆมากมายสำหรับใครที่ต้องการจะขึ้นมากราบไหว้บูชาหรือขึ้นมาถ่ายรูปก็มากันได้และในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นประวัติต่างๆเกี่ยวกับเสาหลักเมืองจังหวัดระยองก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับใครก็ตามที่อยากจะขึ้นมาอ่านศึกษาความรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับศาลหลักเมืองก็สามารถมาอ่านได้เลยนะครับและนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของโซนเจดีย์โดยเจดีย์ของศาลหลักเมืองจังหวัดระยองก็จะตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนแล้วก็ด้านข้างของเจดีย์นี้นะครับก็จะมีรูปวาดด้วยนะครับเป็นรูปวาดเสือแล้วก็มีรูปวาดปลาด้วยนะครับเป็นปลาหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปสวยๆก็สามารถมาถ่ายได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับกระเบื้องนะครับเอาไว้ตกแต่งเจดีย์ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเตาเผาเอาไว้เผากระดาษเผาไม้ต่างๆสำหรับใครที่ต้องการจะมาดูก็มากันได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวศาลหลักเมืองจังหวัดระยองแล้วรู้สึกเหนื่อยๆอยากสัมผัสธรรมชาติแล้วก็อยากจะนั่งพักเหนื่อยก็สามารถมานั่งในบริเวณนี้ได้เลยนะครับมีเก้าอี้ด้วย ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศโดยรวมของศาลเจ้าพ่อปึงเถ่ากงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยโดยสถาปัตยกรรมการตกแต่งก็จะเป็นแบบว่าจีนๆเลยนะครับเป็นแบบว่ามังกรเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปหรือต้องการจะมากราบไหว้บูชาก็สามารถมาได้เลยนะครับนี่นะครับสวยงามมากเลยเอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้ตามอัธยาศัยได้เลย นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของภายในอาคารศาลเจ้าปึงเถ่ากงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาเที่ยวต้องการจะมากราบไหว้บูชาก็สามารถมาได้เลยนะครับ และนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมครับผมสวยงามมากสำหรับใครที่ต้องการจะมาชื่นชมก็มากันได้นะครับรับรองท่านผู้ชมต้องถูกอกถูกใจและก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน โดยการตกแต่งของศาลเจ้าปึงเถ่ากงก็จะเป็นการตกแต่งสไตล์แบบว่าแนวจีนสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปก็มากันได้ดูสิมีมังกรด้วย ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณโซนศาลเจ้าหลังเล็กก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปต้องการจะมากราบไหว้บูชาก็มากันได้นะครับ โดยวิธีการไหว้เจ้าที่ของบริเวณศาลเจ้าหลังเล็กก็ต้องใช้ธูปทั้งหมดห้าดอก ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของโซนเอาไว้สำหรับไหว้เจ้าพ่อปึ้งเถ่ากงสำหรับใครที่ต้องการจะมาไหว้ก็มากันได้ในส่วนของบริเวณโซนตรงนี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะไหว้เจ้าพ่อปึงเถ่ากงท่านก็สามารถใช้ธูปได้ทั้งหมดสามดอกเท่านั้นตามที่เขียนเอาไว้เลย เอาแล้วครับผมก็ได้เข้ามาโซนด้านในของเจ้าพ่อปึงเถ่ากงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในโซนของตรงนี้นะครับก็จะตกแต่งไปด้วยมังกรแล้วก็โคมไฟสไตล์แบบจีนเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาดูก็มากันได้ และนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับในบริเวณของโซนตรงนี้ก็ยังมีสิ่งมงคลด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมาดูก็สามารถมาได้และนี่นะครับก็จะเป็นบริเวณของโซนเจ้าพ่อปึงเถ่ากงก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตามที่ตาเห็นเลย เอาล่ะหลังจากที่ผมถ่ายทำเสร็จแล้วก็ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาพักผ่อนที่ร้านหญ้าหวานสาขาระยองซะหน่อยก็ตามที่ลูกศรชี้เลย โดยร้านหญ้าหวานสาขานี้นะครับก็จะมีเมนูมากมายเลยก็จะเป็นร้านน้ำปั่นเพื่อสุขภาพสำหรับใครที่รักสุขภาพก็มากันได้ โดยร้านหญ้าหวานสาขาระยองนะครับก็จะตกแต่งไปด้วยธรรมชาติเน้นธรรมชาติสำหรับใครที่ต้องการจะมาดื่มด่ำความเป็นธรรมชาติก็มากันได้นะครับ เมนูที่ผมสั่งมาก็จะเป็นแอปเปิลเขียวบวกโยเกิร์ตอร่อยมากและอันนี้นะครับก็จะเป็นส้มโยเกิร์ตอร่อยมากใครที่ชอบน้ำปั่นก็มาซื้อได้ สุดท้ายก็จะเป็นเมนูของทางร้านหญ้าหวานครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ไปชมบรรยากาศโดยรวมของศาลหลักเมืองระยองยามค่ำคืนกันได้เลยไปชมกันนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมครับผมสวยงามมาก กลางคืนนะครับก็จะสวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปกลางคืนนะครับก็มากันได้นี่นะครับก็คือจะเป็นเสาหลักเมืองยามค่ำคืนครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ดูคลิปกันจบแล้วชอบกันมากหรือเปล่าถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Win Solo Trip แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปหน้าทำอะไรก็รอลุ้นเอานะครับไปล่ะ